แฟนคลับเตรียมเฮเมื่อค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ AIS คว้าตัวศิลปินสุดฮอตอย่าง lisa blackpink มาเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุด และคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนนี้ จากที่มีรายงานข่าวเข้ามาว่าทางค่าย AIS ใช้ความพยายามในการเจรจาเป็นเวลานานมากพอสมควรกว่าจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสินค้าตัวแรกของประเทศไทย ที่สามารถคว้าตัวลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ได้จนสำเร็จ อย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยข้อมูลของสัญญาค่าตัวในครั้งนี้ แต่ที่แน่ๆผมเดาว่าค่าตัวคงไม่ใช่น้อยๆเพราะด้วยความโด่งดังของลิซ่าที่มีผู้ติดตามอินสตาแกรมไปแล้วมากกว่า 16.4 ล้านคน แถมยังมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นทั้งในและต่างประเทศ ที่ผ่านมาพรีเซนเตอร์ของ AIS จัดได้ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับท็อปๆของประเทศทั้งนั้น และก็มีอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกนั่นก็คือแบมแบม GOT7 พูดได้ว่าค่ายมือถืออย่าง AIS ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ และผมเชื่อเหลือเกินว่ามีโอกาสเป็นอย่างมากที่แฟนคลับจะได้เห็นลิซ่าบ่อยขึ้นในประเทศไทย